อันนี้ปะล่ะเทสึยะซากุฮาเซ ไอโซไอโซ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนด่า ดีๆเล่นดี
俺こ俺が俺こそスーパールーキーだ。
ๆลิงก็ลิงแล้ว เอ่อจริงๆเกมนี้เราเล่นเป็น ตัวอะไรก็ได้ข้างเรามีเกมรับสองคน พี่ตั้มถ้าไม่เรียนตอนนี้มีผลกับอนาคตไหมมีผลกับอนาคตแน่นอนบีโกเกนถ้านายเอ่อออกจากโรงเรียนด้วยเหตุผลที่ไม่ไม่เป็นอันสมควรนะครับแบบว่าเบื่อเรียนหรือเรียนตามเพื่อนไม่ทันอายเพื่อนอะไรพวกนี้หรือไม่ก็เอ่อคิดว่าตัวเองไม่สมควรจะเรียนอันเนี้ยคิดผิดนะครับการเรียนไม่ใช่แค่การเพิ่มความรู้อย่างเดียวคือการพัฒนาสมองและพัฒนาสังคมไปด้วยนะครับอย่างเช่นเอ่อเพิ่ม connection ก็คือเพิ่มเพิ่มคนรู้จักเพิ่มขึ้นไปอีกในรุ่นของเราและรุ่นต่อๆไปเมื่อเราเรียนอยู่นะแล้วก็เวลาเราไปทำงานเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เขาเคยเป็นเพื่อนเราในโรงเรียนหรือคนที่เขาเคยรู้จักเราในโรงเรียนจะไปเจอเราอีกในที่ทำงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วก็เวลาเราทำงานเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะทำงานบริษัทหรือทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวถ้าเรามี connection หรือเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรพวกนี้มันจะช่วยส่งเสริมด้านงานของเราด้วยนะครับก็คือควรจะเรียนไว้นะพัฒนาด้านสังคมดีมากๆถ้าได้เรียนเยอะนะครับ ตูมเปิดไปก่อนสองแต้ม การศึกษาเนี่ยไม่ได้สำคัญที่สุดแต่มันสำคัญนะครับไม่ที่สุดก็เหอะแต่ว่าถ้าไม่มีเหตุจำเป็นหรือว่าไม่มีอะไรที่เอ่อต้องไปทำก่อนเรื่องเรียนนะครับควรจะเรียนก่อนเป็นหลักนะครับเพราะว่าหน้าที่ของเราคือเรียนตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยอายุเท่านายหน้าที่หลักคือการเรียนนะครับ ถ้าเรามีหน้าที่อะไรเราก็ควรจะทำเอ่อภารกิจหรือหน้าที่ของตัวเองให้ ครบถ้วนนะครับ อืมตายละโล่งไม่ลง วันนี้ผมโดนสาปฮะ ก็คือทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราตอนนี้แม่มีหน้าที่ส่งให้เราเรียนเรามีหน้าที่เรียนอย่างเดียวเราก็ต้องเรียนนะครับ อันนี้การันตีลง
どうだ、また決めたぜ。
ปวสปวส ก็ได้ฮะมันเรียนเอ่อถ้าถ้าไม่ชอบเรียนในโรงเรียนก็ไปเรียนนอกรอบก็ได้อย่างเช่นเอ่อกศนหรือไม่ก็โรงเรียนที่มัน เป็นโรงเรียนนอกอ่ะ จ่ายจบครบแน่อะไรพวกเนี้ยอย่างละอย่างน้อยก็ได้สังคม
ナイスパス。
ไปไหนล่ะ ผมเรียนกศนครับทำงานไปด้วยครับอันนี้คือมีเหตุผลกับเดโชว่านายต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีมากๆนะครับยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งการเรียนนะครับเพราะว่าการเรียนเนี่ยเขาจะสอนเราเมื่อสอนเราเราต้องใช้สมองใช่ไหม ถ้าเราใช้สมองเนี่ยมันจะเกิดการพัฒนาไปขึ้นไปเรื่อยๆสมองยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มนะครับก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ พี่ก็เลยแนะนำให้เรียนไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวเราเขายังไงทุกบ้านเขาอยากให้ลูกเรียนใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาอยากให้ลูกเรียนนะครับคือเขาทำงานเหนื่อยแล้วลูกเรียนอ่ะ เขามีความสุขไงคนที่ส่งเราเรียนเขามีความสุขนะครับเราก็ควรจะทำหน้าที่ของเรานะก็คือเรียนนั่นแหละเดี๋ยวพอถึงวัยทำงานแล้วนายก็แบบ ผมอยากกลับไปเรียนว่ะพี่ อุ้ยเอออุ้ยฮาเซโหดว่ะ ฮาเซแรงอะไรวะไม่ฮาเซแรงอะไรใครมองทันมั้งอะ ฮาเซโคตรโหดเลยอะ ฮาเซยกมือตบด้วยนะกดยกมือแล้วค่อยตบด้วยนะเล่นไวจัด อุ้ยโดน steal อะ อุ้ยตบนอกตบในเกินไปไหมเนี่ย ตัดตัด ระวัง steal ไม่เจ็บไม่เจ็บเสียบ สวยฮะ ถอยออกแบบเท่ๆถามว่าทำไปทำไมเท่ ขอโทษอินเทอร์เน็ตค่ะ ชอบท่าถอยออกว่ะแต่มันโดน steal ง่าย เร็วเดี๋ยวมันเสียบ
ナイスパス。
มันไม่เสียบด้วย อ่านคอมเมนต์ในทวิตแล้วพี่ก็สบายใจ ย่า พี่เองอุ้ย มัน rebound ได้ไงวะ
まさか。
ตูม
どうだ、また決めたぜ。
ไอบูซิชั่นอ่านคอมเมนต์ไอบูซิชั่นแล้วพี่ก็สบายใจขึ้นเยอะเลย เสียบเสียบเสียบล่วงฮะ ปั๊บ
どうだ、
ผมชอบตอนพี่ตั้มให้ เอ่อคติหรือสอนมากครับผมตั้งใจเรียนจากเดี๋ยวอ่านให้ฟังแป๊บนึงเล่นนี้ก่อน ผมตั้งใจเรียนจากเกรด สามจุดห้า บวกตอนนี้แก้ศูนย์อยู่ครับ <laughs> ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็สบายใจ
どうだ、また決めたぜ。
แป๊บนึงนะแชท เล่นอันนี้ก่อน จะจบแล้วเสียบเสียบ เสียบอือ เฮ้ยฮาเซเขา reflex เร็วนะนั่น เฮ้ยมันชิปบอล <laughs> ทำเป็นเท่ไงทำเป็นโชว์เท่ไง โอ้ทำเป็นโชว์เท่เจอ อาคางิเหลี่ยม ไกลแปดเมตร ใช่ทำงานเหนื่อยกว่าเรียนอีกครับ แต่ว่ามันก็มันก็แล้วแต่มุมมองบางบางคนทำงานก็มีความสุขนะอย่างพี่ทำงานพี่ก็ว่าพี่พี่มีทำงานแล้วมีความสุขนะครับ พี่ฮาเซมันโหดมากๆเลยเนี่ย มันแรงอะไรวะเนี่ย
まさか。
ตัดท่อนนี้ลงคลิปด้วยเหรอช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างตัดคลิปเมื่อเช้าก็ไม่ได้ลงอยากจะลงคลิปทุกวันอยู่เหมือนกัน
絶対勝
ย่า <laughs> แต่แต่กลัวเลยรีบ rebound รีบเดียวถอยออกแบบเท่ๆคิดว่าพี่จะ run อย่างนั้นเหรอพี่ไม่ run หรอกเฮ้ย พี่หลอกเฉยๆไม่มีอะไรพี่ซ้อมพี่ซ้อม อย่าวิ่งอย่าวิ่ง ฟ้า บ
どうだ、
เป็นไง
また決めたぜ。
ลำจนหมดเวลา ดูพี่ตั้มแล้วดูพี่ตั้มผมรู้สึกตรัสรู้เลยเหรอเอาเรื่อง วายหาคีราชัน พี่เองพี่เองพี่ยิงเอง
絶対勝
เต็มมือไม่โดนวะ ใช้เวลากับช่วงเวลาเรียนให้คุ้ม
お前らをぶっ倒す。
ค่าที่สุดนะครับเพราะพอถึงช่วงทำงานแล้วจะคิดถึงช่วงเวลาเรียนอันเนี้ยจริงก็คือมันจะกลับไปถึงเอ่อกลับไปช่วงเวลาเรียนไม่ได้แล้วนะมันจะย้อนเวลาไม่ได้นะครับ คนเรามันต้องเดินไปเดินไปข้างหน้าเอ่อเราอยู่ในช่วงวัยไหนอะเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันในวัยนั้นแล้วก็พยายาม พูดดีทำดีคิดดีแล้วก็พอใจในสิ่งที่มีก็คือเราพอใจในปัจจุบันที่เราอยู่ไม่ว่าเราจะวัยเรียนวัยเด็กวัยเอ่อมหาลัยวัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานวัยอะไรก็แล้วแต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันณวัยของเราแล้วก็เสพความสุขณวัยของเราไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ มันจะค่อยๆเหตุการณ์มันจะค่อยๆผ่านเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวว่าวันหนึ่งสมมตินายเป็นเด็กใช่ไหมไม่ต้องกลัวว่าวันหนึ่งอ่ะนายจะไม่เป็นผู้ใหญ่ยังไงนายก็ได้ใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่หรือการได้ไปทำงานการได้ไปใช้ชีวิตแบบอิสระในหลายๆคนคิดว่าแบบเรียนอยู่อยากจะไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวพอนายถึงวัยทำงานอันเนี้ยเต็มที่เลยครับแล้วมันจะอยู่กับนายนาน ถ้านายแค่อยากทำมันจะอยู่ทำแค่แป๊บเดียวนายก็เบื่อหรือว่าท้อใช่ไหมแต่พอถึงวัยทำงานจริงๆแล้วอ่ะมันจะอยู่แบบนานมากนายก็ต้องทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เท่ากับว่านายก็จะกลับไปเรียนวัยเรียนไม่ได้ใช่ไหมถึงนายจะกลับไปเรียนก็จริงแต่มันไม่ใช่วัยเรียนแล้วอะถ้าเกิดว่าใครที่โตแล้วทำงานแล้วแล้วกลับไปเรียนอะมันก็จะคนคนละอารมณ์กันนะมันจะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวมันจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวที่ไม่ใช่แบบโฟกัสกับเรื่องเรียนโฟกัสกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบคนละแบบกันนะครับความสุขมันจะคนละแบบกันแต่ถ้าอยู่เป็นมองโลกเป็นอยู่กับปัจจุบันนะอยู่ยังไงมันก็มีความสุขครับอยู่กับ ความพอใจของเรานะฮะอย่าไปอยากได้อย่าไปอยากมี ถ้าเกิดเรายิ่งมียิ่งได้ทุกความอยากคือความทุกข์เรามีอะไรเพิ่มเติมมาในชีวิตอันนั้นบอกเลยอ่ะมันจะมันจะมีความทุกข์ตามมาอย่างเช่นบางคนอาจจะเด็กอยู่ไม่เคยมีรถเลยผมอยากมีรถสักคันหนึ่งเมื่อนายได้รถมาแล้วอ่ะสิ่งที่ตามมาก็คือจะเป็นทั้งภาษีพรบ เอ่อค่าประกัน จอดรถที่ไหน รถขับไปจะโดนเฉี่ยวไหมจะชนเขาไหมนู่นนี่นั่นเหตุเอ่อเหตุผลเยอะแยะในการห่วงรถของเราอะ อะไรอย่างเงี้ยต้องคอยมาดูแลรถนู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนไม่เคยมีบ้านพอได้มีบ้านแล้วอะนายก็ต้องดูแลบ้านอีกอะมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมีแล้วชีวิตสบายมากมีแล้วมีความสุขสุดๆแต่พอมีแล้วมันอยู่กับนายนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นภาระให้นายด้วยเป็นความทุกข์ให้นายด้วยอะไรเงี้ยบางคนมีบ้านสองสามหลังก็ต้องคอยดูแลคอยเป็นห่วงว่าบ้านเราอ่ะมันจะเป็นอะไรไหมอย่างนู้นอย่างนี้จะไปไหนก็ต้องก็ต้องเอ่อเป็นห่วงทรัพย์สินที่มีอยู่ในทุกๆอย่างที่มีอ่ะเท่ากับว่านายมีอะไรก็จงจงพอใจแบบนั้นพี่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้นายมีอะไรเลยนะไม่ใช่นะครับแต่ว่าเมื่อมีอะไรอยู่หรือเมื่อพร้อมจะได้อะไรมาก็จงพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับทำไปเรื่อยๆนะ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
แล้วเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีมาเรื่อยๆฮะไม่ต้องไปอยากได้นู่นนี่นั่นแค่หวังว่าจะได้แต่ว่าไม่ได้อยากมากก็แบบได้ก็โอเคเราก็พยายามเต็มที่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรอันเนี้ยมันจะเป็นความการที่ได้มาแล้วไม่เป็นทุกข์นะครับก็คืออยู่กับปัจจุบันพอใจในสิ่งที่มีทำไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะได้ทำแบบนี้แล้วน่าจะได้ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันเนี้ยคือดีที่สุดแล้วครับ ไม่เคยมีตังค์การมีตังค์ก็ไม่ได้ไม่ได้อืมตอบทุกสิ่งอะครับคือ มันพูดยากอะเดี๋ยวพอนายมีแล้วนายจะรู้ว่าการมีเงินหรือการมีทรัพย์สินหลายๆอย่างที่ใครหลายคนอยากมีนะครับมันไม่ได้มีความสุข มากมายอะไรก็คือยังไงมันก็มีความสุขเท่าเดิมเท่าตอนเรียนนะเพราะถ้านายอยู่กับปัจจุบันทุกช่วงอายุนายอ่ะนายพอใจกับนายทุกช่วงอายุที่นายเป็นนะ ความสุขเท่ากันฮะคือไม่ได้แตกต่างเลยความสุขมันเกิดจากความคิดจริงๆมันเกิดจากพื้นฐานของความคิดอันเนี้ยจริงเลยฮะอยากมีความสุขมากก็ต้องพัฒนาพื้นฐานของความคิดนะครับอย่างพี่อ่ะยึดหลักเอ่อศีลห้าเป็นหลักนะครับศีลห้าก็คือเป็นพื้นฐานในชีวิตพี่นะครับ พี่คิดว่าทำอะไรแล้วมันก็จะมีความสุขในทุกๆทุกๆอย่างที่พี่จะทำนะเพราะว่าพี่มีพื้นฐานที่ดีความคิดพี่คือพื้นฐานศีลห้าพี่อะดีที่สุดแล้วนะครับ
どうだ、また決めたぜ。あんにゃろ。
เต็มมือไหมไม่โดน ก็แล้วแต่มุมมองของนายนายไหวแบบไหนนายก็ทำแบบนั้นนะครับแต่สำหรับพี่แล้วว่าพี่กลัวความทุกข์มากๆก็ก็เอ่อเลยนับถือศีลห้านะหลังจากนับถือศีลห้าก็ดีขึ้นทุกอย่างฮะในชีวิต ความทุกข์แทบไม่มีเลยฮะ
なめんなよ。
กินเบียร์ดูพี่ตั้มเพลินเลยเหรอ ระวังอ้วนไว้กินเบียร์อ้วนไวนะอ้วนก่อนเวลา ตูม
まぐれがあるか、上等だ。
<laughs> ไอ้นี่ก๊อปเดียวตาเหรอถ้ามันแปลกๆวะ ไปเดียวตา คนจริงต้องยิงโล่ง น้ำหนักสี่เจ็ดเหรอ เออ กินไปเถอะ อีกนาน แต่ถ้าอ้วนเบียร์ลดไม่ลงนะบอกก่อน ลดไปเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวเต่าเอ้ย คนนี้เล่นเก่งจังเลยวะลืมดูแรงเขาแรงอะไรวะนะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
อยากเข้าชมรมพี่ตั้มบ้างครับ วันอาทิตย์เลยครับ มาเร็วๆหน่อย
なめんなよ。
เดี๋ยวพี่เตะคนวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอะไรแล้วอะ วันนี้วันศุกร์อีกไหม อุ้ยขอโทษ โอ้โหจำไม่ติดอะเฟรมมันไม่เฟรมมันสวิงอะเครื่องพี่อะ
あんにゃろ。
ตบเป็นด้วยว่ะ
まぐれがあるか。
สวยเรียวตาเอ้ยเรียวตาได้ทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะเนี่ย นี่ฝีมือเขาสุดยอดสแลมนะเรียวตา
ナイスパス。
โอ้มห่วงสัน อยากเข้าชมรมพี่ตั้มจังครับโหลดเกมมาก่อนพี่โกเก้น เกมยังอยู่ในเครื่องไหม ซานต้ามัน main สี่รองไม่ใช่เหรอทำไมมัน rebound โหดจังวะ <laughs> ซากุกบอนาคต นี่พี่เจอใครวะเนี่ย ซากอีอีกแล้วเหรอ ไอตี้นี้มันไม่เบื่อป่ะวะ
まぐれがあるか。
แต่วันนี้เจอแต่คนตึงๆจังเลยวะปกติเจอแต่น้องๆวันนี้เจอแต่แบบ รุ่นเดียวกัน
王者海南をなめんな。
ฮะ
どうだ、また決めたぜ。
กินได้ครับแต่อย่าลืมอย่าลืมออกกำลังกายใช่ใช่ใช่ อุ้ย <laughs> มันเดินมาดังอัดหน้าเลยอ่ะซันต้า ชาลอตหมามันเดินมาดังอัดหน้านายเลยอ่ะมันใจถึงขนาดนั้นอ่ะ
くそ、
ระวัง steal ได้อยู่ได้อยู่
全国ナンバーワンだ。
โอ้มห่วงสันไอ้นี่มันไม่ตบจังหวะหนึ่งกันเลยเนี่ยมันรอพี่หมุนสับสอง cancel อะไรเงี้ยถ้าง่ายไม่ตบกันเลยมันรอตบท่ายากกันอย่างเดียว เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของพี่ป่ะวะ สู้เขาเรียวตะ คอนเทนต์พี่ตั้มพรุ่งนี้คือลูกน้ำเหรอ ใครเอาลูกน้ำไปปล่อยพี่หน่อยดิ เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้พี่หน่อย
どうだ、また決めたぜ。
ใครเจอลูกน้ำเอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้พี่หน่อยนะ
上等だ。
เออนี่ไงสมหน้าดังอัดหน้าลูกพี่จุนเหรอใจถึงพึ่งได้ ตูม
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
มาเลย ตบไม่ได้พี่เจาะรัวๆแค่นั้น ตบไม่เป็นพี่ซัดรัวๆตบดังหนึ่งไม่ได้เว้ย พี่เองอุ้ย ลูกพี่จุนเอาเรื่อง ให้สองลูกพี่จุนบอก เออไม่โดดโดนแค่นั้นอ่ะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ไม่หมายถึงว่ารุ่นรุ่นในแรงรุ่นเดียวกันในแรงไม่ใช่รุ่นอายุ ย่าเฮ้ยซันต้า rebound ไปห้าเลยอะ นั่นเขาสองคนเลยนะซันต้าเฮ้ยเอามั่งเว้ยเห็นเขาดังอัดหน้าได้เอามั่งเว้ย <laughs> พี่ยืนดูเลย สับสอง
恐ろしいやつ。
อุ้ยตบได้แล้วเหรอหรือเขารอสองอยู่แล้ววะ ไอ้นี่มันใช้ก๊อปดังสับสองดูนะเป็นไงรู้ยัง
まぐれがあるか。
<laughs> พี่ไปยืนรอเลยเป็นก๊อปดังสับสองแน่นอนโดน ulti ลูกพี่จุนฟ้าบ
もう手加減はいらんぞ。容赦するなよ。
<laughs> สบายสบาย
ナイス。
ชะตาที่ไม่อ่านหรือยัง กด mini heart ก่อน
王者海南をなめんな。
เอาไต อุ้ยล่วงเลยฮะ
あんにゃろ。
มันโหดจังวะ
ナイスパス。
แย่หนวดเสือไม่ได้เลย คือไปเหลี่ยมเล่นกับมันไม่ได้เลยมันตบยับเลยไอ้พวกเนี้ย รบกวนรุนแรง รบกวนรุนแรง หกคะแนน จะมีช็อตเกมพลิกหรือเปล่าวะ พวกนายว่ามีป่ะพี่ว่าไม่มีหรอก
ナイスパス。
เดลต้าเขาเป็นงาน
ナイスパス。全国ナンバーワンだ。
ปั๊บ
ナイスパス。
โอ้โหไอ้นี่มันตบเอาเอาเอา ซากุกบกบอนาคต เจอซากุกบอนาคตก็ไป ฉลอดถึงก็เหงื่อตกเลย
まぐれがあるか。
อะไรแล้วไอ้นี่ก็ไม่เข็ดจริงๆว่ะ ก๊อปท่าสับดังคิดว่าได้เหรอ
容赦するなよ。
พี่ไม่ปล่อยหรอกมันคือท่าดังของพี่ไง โอ้โหมันตบจังหวะสองกันอย่างเดียวเลยคือมันปล่อยดังหนึ่ง ไม่หรอกบางทีเขาอาจจะแหลกก็ได้ซันโซลูกน้ำอ่ะ เข้าเกมเขาก็คุยกับพี่อยู่ พอเข้าในเกมก่อนเข้าเกมอ่ะเขาคุยอยู่พอเข้าได้ในเกมปุ๊บซัดพี่เลย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel